มาละ อืม สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาย่างลิ้นมา มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนึงพี่น้องมาหาลูกชายมา ลูกไผพามาย่างลิ้น อยู่บ่อนเพิ่นอยู่นี่แหละพี่น้องอยู่เบรสบ่เมืองเบรส c'est ça Brest à Brest Bretagne มันหยังแหละพี่น้องเห็นบ่ นั่นแหละเมืองเขาเจ้าอยู่ก็ได้ก็งามอยู่พี่น้องเพิ่นพาย่างมาดิ้นอยู่ใกล้เฮือนเพิ่นนี่แหละ เนี่ยอันนี้ก็แม่นโบสถ์เขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ เนาะ โอน เห็นบ่แม่นโบสถ์แม่นวัดเขาเจ้าหั่นแหละพี่น้องเห็นบ่ อืม Il est un peu มืดหน่อยนึงเนาะ il est un peu sombre comment on dit เห็นบ่พี่น้องบัดมือมันนั่นก็สิย่างมาแม่ตาหากมาฮอดนี่ก็สิ มือใหม่ก็สิมาถ่ายให้เบิ่งดอกพี่น้องนี่ย่างมาแถวนี้ เห็นบ่โบสถ์เขาเจ้าพี่น้องจ๋าเนี่ย จะให้เบิ่งอีกเทื่อนึง <laughs> นี่ งามอยู่เนาะพี่น้อง C'est l'église โบสถ์เขาเจ้าเนาะ Oh, c'est joli ça. Nous, il aime bien ça, les plantes là.
Ah ouais?
Ouais, il est bien, on peut marcher dans l'eau, dans le truc. นั่นแหละมื้อหน้าแม่ตาเขาสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาถ่ายพอพากันกินข้าวแล้วออกมาย่างลิ้นกับลูกไผซื่อๆ อืมงาม c'est joli อะ ผักกูดเนาะพี่น้องผักกูดบ้านเฮาแม่นบ่ ผักกูดนี่เด้เห็นบ่ โอ้ c'est joli อืม งามพุ่นนะพี่น้องอืม เอ้ผักกูดผักกูดบ้านเฮาพี่น้องจ๋า เออมันเป็นแบบสีพี่น้องอาตั้งเอามาเป็นฟรี ลูกไผ่พามาย่างลิ้นเห็นบ่พี่น้องค่ำแหละมันมืดเลยเนาะพี่น้องเนาะมืดก็ถ่ายมืดพี่น้องจ๋า เห็นบ่ อ้าไปc'est joli le petit l'emploi เห็นบ่พี่น้องมันมีห้วยเป็นป่าผักกูดพี่น้องเห็นบ่ อืม C'est joli hein les noix il aime bien ça, il adore les plantes, il veut aller planter chez lui.
Fougère.
Ah, oui oui, ça ça oui.
Ça, là? J'aime pas.
Ah oui, t'aimes pas?
<laughs>
Non, il aime bien, il adore ça. มาแล้วก็พี่น้องเอ้ยมันย่างเลาะลิ้นกับลูกไผ่นี่ล่ะมาแถวนี่ล่ะพี่น้อง อืม นั่นแหละ ลูกไผ่พามาย่าง ต้นไม้ย่างยามมื้อแลงนะจ๊ะกินข้าวแลงแล้วก็พากันมาย่าง แม่ตามาก็ฮอดค่ำแหละพี่น้องเอ้ยเมื่อยมาฮอดพี่ก็พอดีแปดโมงแลง กินข้าวเพิ่นเฮ็ดข้าวท่าลูกไผ่ก็ได้ ดะซีนดะหยังท่า อ่า Ça, c'est pour bénir, non?
Je sais pas ce que c'est.
Uh-huh. Ça c'est venu toi aussi? เห็นบ่พี่น้อง อืม อืม อ่าพี่น้องจ๋า อืม อืม <laughs> ย่างเล่น ดอกไม้ก็เจ้า คือกกดอกกระแดงเนาะพี่น้อง อันนี้ดอกกระแดงฮะ
C'est la fontaine.
Les fontaines.
Ouais.
La fontaine la fontaine ภาษาลาวนี่ว่าจังไดน้อ fontaine นี่พี่น้องเอ้ย น้ำ น้ำ c'est quoi? C'est pas น้ำศักดิ์สิทธิ์ว่าคันแม่ตาว่าผิดก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ C'est quoi la fontaine? อืม เดี๋ยวฟังกว่าอ้าว oui, d'accord. เห็นบ่พี่น้องเป็นว่าซี่นี่เขาเจ้าให้เฮ็ดว่าซี่เพิ่นมีประวัติเนาะแม่ตาก็บ่รู้จักแปลดอกพี่น้องเอ้ย
Il disait que quand il faisait trop chaud et qu'il y avait pas, euh, il manquait d'eau, la fontaine, elle avait toujours de l'eau.
อ่าพี่น้อง แม่นยามแล้งลูกไผเพิ่นว่าว่ายามแล้งยามหนาวสิฮ้อนสิหนาวปานใดน้ำนี่บ่เคยแห้งในบ่อนี่บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำหยังพี่น้องเนาะประมาณนี้แหละแม่ตาว่าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออืออ๋อ d'accord เห็นบ่พี่น้อง นี่ถ้าแม่ตาว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อแม่ตาก็บ่เข้าใจภาษาฝรั่งหลายพี่น้องเอ้ยอืมอืม Là aussi, hein, ça vient de là alors.
Tu vois, monument historique. <laughs>
<laughs>
Punaise.
เออเออ งามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยมันเป็นเมืองน้อยๆก็เป็นเตตาอยู่อยู่พี่น้องงามอันนี้ลูกไฟเพิ่นขึ้นไปแล้วหุ่นดอกกุหลาบก็ได้พี่น้องเอ้ยพากันมาย่าง
C'est le cimetière.
ฮะ C'est bon? Oh.
C'est super joli.
Mm, mm, mm.
Et en fait, il- c'est pour ça qu'il y a la fontaine.
Mm, oui. Ça veut dire, vas-y, répète.
Que, que le prêtre qui a fait construire l'église s'inquiétait pour, euh, pour l'eau, pour les habitants de Gouesnou.
อ่าแปลว่าเพิ่นจังได๋แหละแม่ตาก็บ่เข้าใจรู้จักแต่ว่าแต่สมัยแต่กี้แต่ก่อนเนาะเขาเจ้าเฮ็ดโบสถ์ตัวนี้ขึ้นมาแล้วเขาเจ้ามาสร้างโบสถ์ตัวนี้นี่นะพี่น้องน้ำมันบ่แห้งจักเทื่อให้พวกที่ว่าเขาเจ้าอยู่อยู่นี่แหละเนาะสมัยแต่กี้พุ่นน่ะ
C'est c'est Gouesnou, ma vieille. <laughs>
<laughs> ให้มาเป็นฟรีเว้าแทนเอาแม่ตาเว้าบ่เป็นพี่น้อง
On a changé de ville.
อ๋อ <laughs> Attends เห็นบ่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
นี่ก็
Ah tiens,
ซะ
encore un truc.
อือจักแม่นอิหยังแม่ตาอ่านบ่เป็นลูกไผเพิ่นแปลให้ฟังเราอ่านเอาแม่ตาก็อ่านบ่เป็นเว้าภาษาฝรั่งก็บ่เก่งดอกพี่น้อง
Et le petit bassin, il servait aux gens qui allaient, euh, qui allaient faire la prière à, à- dans l'église et à baigner les linges, les, les serviettes et tout ça des malades.
รอไป อ่า d'accord
Soi-disant, la légende dit que la fontaine a des pouvoirs, enfin des, des pouvoirs pour soigner les
Voilà, c'est c'est ouais, voilà.
maladies.
แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์คือแม่ต้าเว้าอีหลีพี่น้องเอ้ยแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ປິ່นปัวคนแม่นหยังหั้นนะพี่น้องอือแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์อีหลี
<laughs>
C'est pour ça c'est tout le temps mouillé alors.
Ok. Ouais, ouais, ouais.
อ่าแล้วก็แปลว่าบ่อน้ำตัวนี้มันบ่แห้งจักเทื่อแล้วมันปัวคนเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเขาเจ้าว่านะปัวคนให้หายจากพยาธิโรคาแม่นหยังเนาะเขาเจ้าก็เชื่อแบบซี้ก็แบบบ้านเราแหละเนาะนั่นแหละพี่น้องคันแม่ต้าเว้าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อคันเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษ Et là-bas, c'est quoi ça? C'est
C'est quoi quoi?
c'est le chemin là-bas, c'est quoi? C'est un chemin? Où on passe comment? Non, ça c'est le truc. Non, là-bas, c'est pas là-bas là.
Enfin,
C'est quoi?
ah, je sais pas.
อืมลูกไผเพิ่นก็ หากมาอยู่อืมก็บ่
Bon, on va- on- Tu vas aller voir maintenant?
อืม Mais non, sinon on va là-bas dans l'autre l'endroit là-bas là, non? อ่าอืมพากันมาย่างเลาะลิ้นกับลูกไผ
C'est le jardin de la fontaine, d'accord.
อืมอืม Brest อืม Brest เห็นบ่พี่น้องเอ้ยพากันมา ย่าง
Ah oui, donc ça a une histoire.
อืมย่างลิ้นกับลูกไผเอิบเอาล่ะมา ย่าง
Si je nous laisse passer.
โอ้ย <laughs> Il voit des filles จากตัว
<laughs>
il voit les jeunes filles comme toi.
Alors là, on a la prairie Saint-Gouéno.
อ่า Prairie อืมเห็นบ่ดอกไม้ยามมื้อแลงมันค่ำแหละพี่น้องเอ้ยมื้อหน้าแม่ตาสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อโอ้ย j'aime bien les fleurs. J'adore คันเห็นดอกไม้แบบซี้แหละแม่ตาหันพี่น้องจ๋าเบิ่งแต่นี่บักงามๆนะดอกไม้ Les fleurs, les fleurs, regarde les fleurs. <laughs> แก่งกองไว้ Ah ben il y a le chemin pour marcher là, regarde. ย่างลิ้นยามมื้อแลงพี่น้องอ่าก็ลูกไผโอ้ยดอกไม้นี่งามๆพี่น้องแม่ตาเห็นดอกไม้บ่ได้ได้ต้องถ่ายพี่น้องจ๋าเห็นบ่นี่ดอกไม้งามอื้อหอมอีกพี่น้องเอ้ย Ça sent bon hein. โอ้ยมาอยู่บ้านเพิ่นลดหนาวพี่น้องอยู่บ้านแม่ตาลดฮ้อนสามสิบหก degrés ici เอ่ออยู่บัดมาพี่ละเมืองเบรสลดหนาวพี่น้องเอ้ย vingt-six, c'est ça, c'est vingt-six degrés là chez vous.
Tu vois?
Oui, mais là maintenant c'est c'est pire parce que il, il fait fait froid là. ดีแต่แม่ตาเอาเสื้อกันหนาวมานำพี่น้องเอ้ยหนาวอืองามบ่พี่น้องมันค่ำแหละพี่น้องเออมื้อหน้าแม่ตาสิย่างมาใหม่เออแม่ละมื้อนี้มันค่ำอืมค่ำแหละพี่น้องจ๋า Alors.
อ่าพี่น้อง
Ah, c'est pour dire qu'il y a des animaux. Il y a des hiboux, il y a des...
อ๋อ Où il y a les animaux là là?
Là, ouais, là on peut, on peut, voilà, c'est une réserve naturelle, on peut voir des hiboux, des pies,
Ah, d'accord.
des hérissons, des champignons.
อ๋อ โอ้ des champignons plus.
Ouais, alors champignon numéro quatre.
อ๋อ เห็นบ่ปาโนเขาเจ้าพี่น้องลูกไผเพิ่นกำลังอ่านเนาะเพิ่นก็บ่ฮู้นะคะก็พากันมาเลาะเบิ่งเนาะ Et par là, il y a quoi alors? On passe par là?
Je sais pas, par le jeu.
On va voir par là. Ouais.
Je découvre, je découvre en même temps que toi.
Oui. Mais on revient la prochaine fois quand il fait beau, mais là, il fait nuit déjà. Regarde le vidéo, tu vois comment il fait. Regarde.
Ah, c'est bien. Eh, au moins tu montes, tu montes, tu montes que en Bretagne, le ciel est bleu.
Ouais. <laughs>
Il n'y a pas la pluie.
Ouais. Normalement, il pleut tout le temps Bretagne พี่น้องฝนตกตลอดได้อแม่ล่ะเพิ่นว่าโชคดีลูกไผว่ามันมันมีแต่ขี้เฟื่อมีแต่มันหยังซื่อๆหั้นนะ
Voilà, c'est pas vrai.
Le ciel est bleu ภาษาลาวเขา นี่แปล
Il est tout bleu, il n'y a pas un nuage.
เออบ่มีบ่มีก้อนเมฆบ่มีก้อนเฟื่อหยังพุ่นนะอุ้ยอ่าพากันย่าง Même si on voit toi, c'est pas grave.
On voit le dos. <laughs>
<laughs> On voit que le dos. เห็นบ่พี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดนะ Il y a pas de l'eau là en bas, si. Je pense qu'il y en a de l'eau là. เห็นบ่มันย่างลิ้นเนาะ c'est bien. Oh, je pense à mamie.
C'est bizarre ce chemin.
อ่ะโอ้ยอ่าพาย่างลิ้นย่างกับลูกไผ่นี่แหละพี่น้องค่ำและมืดละ
Ça passe là aussi. Donc je pense que c'est pour ça qu'ils ont mis euh, ça.
อืม
Parce que si on marche dans l'herbe, on risque de
อืม
s'enfoncer dans l'eau. Il doit y avoir de l'eau un peu partout.
อืม Et oui, parce que ça, c'est sûr qu'il y a de l'eau partout, hein. Mais là, c'est c'est l'été, je crois, il n'y a plus d'eau. Regarde, même il fait le truc là, tu vois, la circulation. Mm. On va marcher jusqu'au où là?
Je sais pas. Ça va.
<laughs> เจ้าเฮ็ดให้ย่างไปฮอดไสนะพี่น้องว่ามันเป็นทางย่าง On va s'arrêter là, hein, belle fille. Hein. Mm.
C'est mignon.
Mm. C'est pas quand t'as le temps, on reviendra le jour, le, le, il fait beau, quoi, quand il fait chaud. Mais là, il fait nuit. Ah, jusque là. Ça y est มันเบิดหม่องแล้วพี่น้องย่างมาฮอดนี่ก็บ่ฮู้จักว่าสิไปฮอดทางใดเนาะอืมมีแต่ย่างกับลูกไผ่นี่แหละพี่น้องเอ้ยอืม อืม Je crois que je vais arrêter là parce que j'ai arrêté le vidéo d'accord. Voilà ก็พี่น้องเอ้ยมื้อมื้อหน้าเนาะพี่น้องมันอากาศดีๆ มันมื้อใดมันอากาศดีอากาศงามแม่ต้าเขาสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่พี่น้องว่ามื้อนี้มันค่ำละลูกไผเพิ่นพามาย่างลิ้นซื่อๆนะหลังจากกินข้าวแล้วแล้วก็พากันมาย่างลิ้นซื่อๆเนาะแล้วมื้อหน้าแม่ต้าสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้แม่ต้าก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอ่อ <laughs> จักสิเอาจังไดพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไปละบ๊ายบายพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง